ถ่ายทำแล้วทำไมต้องตัดต่อ เพื่อสรุปเนื้อหาให้สั้นลง ตัวอย่างคลิปนี้รวมการเรียนการสอน สามชั่วโมง แต่สรุปย่อให้สั้นลง เหลือเพียง นาทีกว่าๆเท่านั้น โดยการเปลี่ยนมุม เปลี่ยนขนาดภาพ ไม่แช่ภาพและถ่ายภาพยาวเกินไป เป็นไงบ้างมาเรียนที่นี่ยากไหม
ไม่ยากครับ เข้าใจครับ
แล้วเรียนเสร็จแล้วว่าจะไปทำอะไร
เผื่อว่ามีครูสั่งงานเกี่ยวกับวิดีโอก็จะไปตัดต่อให้เรียบร้อยครับ
เป็นไงบ้างมาเรียนครั้งนี้กับครั้งก่อน
รู้สึกใจมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วก็คิดว่าเอาไปทำ YouTube ไหม
ก็อย่าไปทำเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ